ชม เกมนี้มีชื่อว่า ปูมาพร้อมกับมีดคู่ใจมีชื่อว่า มีดนี้มีชื่อว่ามีดหั่นผักเลย โว้ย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  โว้ยโว้ย แล้วผมจะปีนขึ้นไป โอ้ย เดี๋ยว มาแล้วผมจะไป มันจะไปแก้แค้นไอ้พวกมนุษย์ที่มัน ชอบเอาเอาปูผมไป ชอบเอาเผ่าเผ่าพันธุ์ผมไปกิน อืม นี่แน่ไปแล้วต้องรีบขึ้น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 โอ้ยชน อ่ะนี่แล้วอ๋อ ทำทำลายทำลายทำลายนี่ พังทำลายทิ้ง วิ่ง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 โอ้ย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  ติดขาโอ้ยตัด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  อืมเนี่ยไอ้เว้ย อืมโอ้ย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 ตัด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  ตัดให้หมดตัดให้หมดลงมาข้างล่างเอ้ยเอ้ยอย่า โอ้ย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 เตะโอ้ยเตะให้ไฟมัน อืมไปเตะขาขึ้นไปโอ้ย เออโอ้แต่กูตกเองกูต้องไปขึ้นใหม่อีกแล้ว โอ้ยจะขึ้นแป๊บโอ้ยโอ้ยรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นกูจะไป กูจะเอามีดนี้ไปเชือนเผาดูแล้วก็เอามาต้มยำกิน โอ้ยตกอีกแล้วกู เอาเนี่ยพัง พังพัง พังก็ไม่ได้ด้วยกูนี่เซ็งไปเลยเกิดเป็นปูนี่ลำบากชิบหาย แล้วมันขึ้นข้างบนปะ ขึ้นข้างบน ผมคิดว่าค่อยๆเดินดีกว่าโอ้ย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  ผมคิดว่าเราเราค่อยๆเดินดีกว่าไม่นั้นมันจะตก ผมเกลียดทางนี้สุดเพราะทางนี้มันจะ โอ้ยตกอีกแล้ว นี่มันกระโดดแต่ผมตรงกระโดดมันกดยากไงท่านผู้ชมผมก็เลย ไม่ได้ใช้บ่อยอะไอ้กระโดดอะ เดี๋ยวโอ้ยชนสไลเดอร์จังๆ ไม่น่าเกิดเป็นปูเลยมันมีชีวิตอะไร ลำบากเกิดเป็นคนก็น่าจะดีเกิดเป็นปลาก็ได้ โอ้ยโอ้ย เสียงไม่ค่อยดีท่านผู้ชม โอ้ยโยนขวดทิ้งโอ้ยเปิ้ลโอ้ย ผมจะชนะไหมนะท่านผู้ชม ดัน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  ผมตัดไปตอนที่ถึงตรงนี้เลยนะครับ เอ้ยแป๊บเดียวท่านผู้ชมผมมาถึงแล้วนะครับโอเคผมจะพังประตู จะทำกันนี่ดันโอ้ยเว้ยเว้ยเว้ยเออโอ้ยโอ้ยเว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 ้ยเกือบตกเกือบตก โอ้ยเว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 ้ย มาแล้วครับผมจะต้องไปแล้วล่ะโอ้ยโอ้ย ต้องเดินประมาณนี้ดีกว่าตรงนี้ปลอดภัยกว่า อืม เฮ้ย เฮ้ยมนุษย์ดิมาแกบังอาจแย่งแกบังอาจกินลูกน้องฉันฉันจะทำการสับขาแกไปกินเลยมานี่กูจะสับขามึง มานี่ เฮ้ย ตับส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 ับนี่ฟันเลือดออกเป็นไงล่ะ เดี๋ยวยิงเหยียบขาผมเอ้ยนี่นี่ตัดสู้สู้สู้สับสู้ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเกือบโดนเหยียบ ตอนให้ไปทางหมอหมอนี่สับเลือดออกเป็นไงล่ะเลือดพุ่งกระฉูดเลย ไปทางดีนี่ไปไปทางดีนี่เอ้ย เออ ทางประตูพัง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  ดันมันออกไปเออ เย่ในที่สุดก็เสร็จ มาถึงได้สักทีพอจะมา ผมไม่รู้จะชนะหรือเปล่าเวลา นั่นผมตัดไปตอนที่ถึงระเบิดไดนาไมต์นะครับนู่นเลยท่านผู้ชม ตรงนี้เลยท่านผู้ชมระเบิดไดนาไมต์อยู่ตรงนี้ ผมตัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเวลามันนาน โอเคท่านผู้ชมภารกิจผมก็จะเสร็จสิ้นแล้วล่ะเพียงแค่เอา โอเคโอเคแล้วก็ดันมันขึ้นเข้าไปเอ้ยดัน ดันมันขึ้นไปเอ้ยดัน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  ดันดันเอ้ย ดันเออเออนี่เข้าไปไหม ยังไม่เข้าไปอีกเหรอ ดันเข้าไปต้องจบไหม โอ้ยไฟร้อนแรงมันจะเผา กูโอ้ยนี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เออ เย่ท่านผู้ชมในที่สุดก็สำเร็จผมแก้แค้น ให้ลูกน้องสำเร็จเย่เย่เย่ เย่เฮ่เฮ่ ก็ ก็ขอตัวลา ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย